สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ ในวันนี้มาชมนี่เลยครับ เจ้าคูบูต้านะครับ น่าจะหลายตังค์นะครับดูทรงแล้ว อันนี้เป็นทีมงานของ <coughs> ของนิมะนะครับ นี่เต็มอุ้มเลยนะ กระดกเล็กน้อยนะ นี่ก็น่าจะตัดได้นะครับคันสุดท้ายนะ ดินเปียกด้วยนะ แต่สีสวยนะครับดินนะ นี่ เล่นเต็มอุ้มเลยนะ นี่แปะตัว M แปะตัว M ทุกคันนะแล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะ นี่ส่วนคันนี้ก็เลขสองนะ ส่วนคันนี้ก็เลขสามนะ มาแล้วแต่นะ ถ้าเกิดหกล้อนี่จะแปะหนึ่งถึงสามนะแล้วก็แมคโครก็ เนี่ย เบอร์หนึ่งก็มีแล้วนะนี่นี่ครับนี่เบอร์สองนะครับโกตาส่วนเบอร์หนึ่งก็เป็น ดี ทู นะ น่าจะหลายตังค์นะครับดูทรงแล้วนะ นี่ นี่กระดกนะครับท้าย <coughs> แต่กระดกนะ เยอะเกินนะตักใส่นะ นี่แต่เครื่องเงียบนะ เครื่องไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ นี่ช่วงนี้อิสลามปอซอด้วยนะ ทำงานน่าจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ เพราะแกอดอดข้าวนะ นี่แต่แต่ใกล้เปิดปอซอยนะครับ นี่เอาบังขับเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้องนิมะนะครับดูทรงแล้วนะ หรือไม่ก็ในญาติญาตินะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ากี่นาทีนะครับ กับนี่ครับเจ้า KIBOTA ตักใส่หกล้อนะ นี่คลิปแรกเลยนะกับเจ้า KIBOTA นะครับ ส่วนคันนี้ไว้ทำงานเล็กๆนะครับ ที่สอบถามนี่มานะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ แกนะครับร้อยร้อยร้อยสามสิบนะครับเดี๋ยวรุ่นไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวดูตัวนี้กันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ รถมาถึงแล้วนะ นี่ เห็นว่าออกมานี่เลยครับรับงานชาวบ้านโดยตรงเลยนะ แกออกตัวเล็กมานะ นี่ดูเล่นตักดินอุ้มนะครับไม่ นี่ขับเก่งกว่าผมเลยนะ ของผมนับชั่วโมงได้นะที่ผมขับนะ นี่ชั่วโมงกว่าๆนะที่ผม หัดขับนะ แต่ก็พอขับได้นะแต่ถ้าตักใส่หกล้อผมไม่กล้านะ นี่ขอให้เข้ามือกว่านี้อีกครับเดี๋ยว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 ค่อยขับให้ดูนะ เดี๋ยวให้ลูกงัวตายให้นะ นี่ไปดูกันไกลๆเลยนะ ทั้งสองบุงกีนะนี่ ไม่เต็มนะรับเมื่อกี้ หันแหน่ ตัวเล็กๆน่าจะไว น่าจะคล่องตัวน่าดูนะดูทรงแล้วนะ นี่ก็ล่อไปหลายบุ้งกีนะครับ ยังไม่เต็มอีกนะ นี่เพิ่มพลังนะ นี่ นี่รอบนี้น่าจะเร็วนะน่าจะคล่องกว่าเดิมนะ เมื่อกี้เปิดไม่ไม่สุดที่นะ อันนี้น่าจะเปิด ระดับไหนบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะเร็วนะ นี่ครับดูการทำงานนะ จิกจักจิกจักนะ นี่ยิ่งใช้คันเร่งสูงก็นี่นะการบังคับมันก็จะ เร็วนะ นี่เดี๋ยวดูอันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูไอ้นู่น ของนิมะนะครับแต่ออกใหม่นะครับ รุ่นไรเดี๋ยวรอชมในคลิปเลยนะ นี่อุบไว้นิดนึงนะ นี่ ได้มีบุญกับเขามั่งนะครับนี่ได้ถ่ายรถใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ทำอะไรนะครับดูดูดูก่อนนะ อ๋อเดินเดินนะ <coughs> ตั้งใบมีดแล้วนะ โอ้ยกว่าจะเต็มก็ เกือบสิบนาทีนะ นี่ ยู ห้าสิบห้านะครับคันนี้ นี่กว่าจะเต็มหกล้อก็ น่าจะพอตัวอยู่นะครับตักนะครับ อ่านี้นี่รถ รถคันเร่งนะครับ นี่ฟังเสียงก็รู้แล้วนะครับ น่าจะเร็วเกินนะ ไม่รู้ว่า แคท ดี กับ แคท ดี ทู นี่คันเร่งมันเหมือนกันไหม แต่ที่ผมเห็นลูกงัวขับนะ มันเร่งแค่เลขหกนะ เมื่อวานซืนผมให้มันมันมัน มันเร่งให้สุดนะโอ้โหอย่างไวนะครับ ขนาดรถเก่าแล้วนะ อันนี้ก็ถ้าเปิดคันเร่งสุดก็น่าจะโอ้โหไม่ต้องตามนะ ฟืดฟาดแน่นอนนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันคันนู้นดีกว่านะ นี่ร้อยสามสิบมีไม่กี่รุ่นนะ เพื่อนๆก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับผมว่า นี่แกน่าจะออกไว้รับงานชาวบ้านโดยตรงเลยนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอิสลามแกจะทำวิธียังไงนะ น่าจะเหมือนของไทยพุทธ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เนี่ยครั้งแรกนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ได้คุยกับนี่มาไว้แล้วนะขอขอแกแล้วนะว่า จะดูวิธีการ การเจิมยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนของพุทธไหมนะของอิสลามนะ เดี๋ยวรอชมกันเลยดีกว่านะ เห็นว่ารถมาถึงประมาณ ห้าโมงหรือหกโมงนี่แหละประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนะ การทำงานเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้นะ นี่เห็นว่าเคลียร์ลิงเคลียร์ลิงเลยนะเอาลงงานเลยนะวันแรก ไม่ใช่วันแรกพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ วันนี้เอาเลิกก่อนนะเห็นว่านะ นี่ทำวิธีทำ <coughs> ทำวิธีนะตามตามศาสนานะครับ นี่ต้องขอแกเลยนะอยากรู้เหมือนกันนะว่าอิสลามทำยังไงนะ ถ้าเกิด <coughs> ถ้าเกิดของไทยพุทธนี่เขาจะ ให้พระมาเจอไม่ที่บ้านนะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะ แล้วก็ทำเนี่ยตามความเชื่อนะ นี่ผมก็รอชมเลยนะเพิ่งกลับจากทำงานด้วยนะ นี่สิบสองกว่านะสิบสองนาทีนะ คลิปนี้นะ นี่ท่านี้ด้วยนะ เสร็จแล้วนะ นี่ได้แค่นี้นะ ก่อนจะจากลาวันนี้นะ ฝาก subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง ชั่วโมงบินแดนสยามนะ ขอบคุณครับ อ่า นี่เถ้าแก่แต่งแต่งเองนะครับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่โอกาสเหมาะเจาะมากนะ ไม่เคยขัดนะนิมะนะ ไอ้ไอ้ไอ้ผมถ่ายตลอดนะ พอทักหาแกปุ๊บแก จัดให้ทันทีนะ ไปแล้วนะ อ่า อ่า เปลี่ยนคนขับนะ เยอะนะครับ นี่ทีมงานของนิมะให้นะครับดินนะ ไม่ว่าเจ้าไหนเจ้าไหนแถวปัตตานีมาเอา มาเอาของแกบ่อยนะบ่อจามุกของนิมะนะ รถรถมีทุกวันเลยนะ วันไหนที่ไม่ค่อยมีหน้างานก็ รถจะน้อยหน่อยนะ นี่สิบสี่นาทีนะ นี่ ทีมงานตัว M นะ ติดตัวติดตัว M ทุกคันเลยนะ นี่เสร็จคันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ นี่เถ้าแก่น้อยขับเองนะครับรอบนี้นะ นี่ระบบเครื่องไม่รู้เลยนะครับว่ายังไงนะครับตัวนี้นะเจ้าคูโบต้านะ ไม่รู้ว่าสี่สูบไหมนะ แต่ดินสวยนะ วันนี้แกหยุดนะปกตินะ มีคนสั่งแกต้องจัดให้ลาวนะ ดินมันเปียกด้วยนะแกว่านะ ตอนแรกแกว่าจะไม่ไม่นั่นแล้วนะเขาขอมาก็เลยจัดให้เขาไป สองสามคันรถนะหกล้อนะ ดูดินนะ อยู่เหมือนงานเหมาเลยนะดูให้ดินนะ นี่วันนี้คันนี้ออกโล่งนะ ส่วนดีทูของแกก็จอดนะ นี่เกือบเกือบยี่สิบนาทีเหมือนกันนะกว่าจะตักเสร็จนะ ถ้าเกิดเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะ หน้าเต็มแล้วนะ นี่รอๆเลยนะ กับคันนี้นะ